ชีสอันนาอันดา
ไปอันดาค่ะ สัตว์ที่ขึ้นต้นด้วยก.ไก่ค่ะ
ชี้ ไม่บอกแล้วเลย
ได้ไหมเอาคำใบ้ไหมคะ
บูบูแล้ว
สัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์
บูบู
ที่ไม่ดุ แล้วก็อยู่กันเป็นฝูง แล้วก็มีเขาสองข้าง
และ มีเขาสองข้าง
ใช่ มีเขาสองข้าง
มีเขาสอง
ใช่
ก็ต้องเป็นกระบือ
กระบือ กระบือมีไหมชนชอบวิ่งชนอ่ะ แล้วก็สมมุติคนเอาผ้าแดงๆมาฮะ แล้วมันก็ชอบวิ่งผ่านผ้าแดงๆอ่ะ
กระสือ
ก
กระสือ
ระสือ มันเป็นมาดูไหมสวัสดีครับทุกคน วันนี้อันดานา จะมาเล่นเกมทายคำลูก เป็นคำ ชื่อสัตว์
โกโต
ที่ขึ้นต้นด้วยก.ไก่ ใครทายถูกนะ ก็จะได้รางวัลเป็นเงินไป แต่ถ้าใครทายผิด ก็ต้องกินน้ำมะนาวนะทุกคน น้ำมะนาวเตรียมไว้แล้วนะ โอเค ใครจะเริ่มก่อนคะ ใครจะทายคำก่อน
แอะเปรี้ยวจังแอะ เปรี้ยวจัง
ใครจะทายคำก่อนคะ
ท่าน
อ่ะสัตว์ขึ้น สัตว์ขึ้นต้นด้วยก.ไก่ลูก
สัตว์ขึ้นต้นด้วยกอไก่
ใช่ตัวอะไรเอ่ย อันดาก่อนลูกเจ้ อันดาตัวอะไรคะ ตัวอะไรลูกนับถอยหลังนะห้า สี่
กบ
กบ มี ลูกกบ นี่รางวัลของอันดา นี่ได้ไปตั้งคำหนึ่งแล้วลูกอ่ะกบ เย้
กบ
เอาต่อไปอันนาค่ะ
ให้กะ
ใช่ตัวอะไรคะขึ้นต้นด้วยก.ไก่ลูกตัวอะไรก็ได้ลูก ใช่ อ้าวนับถอยหลังนะลูกห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลานะ
ไก่
ไม่ทันลูกหมดเวลาก่อนนะกินน้ำเลยกินน้ำมะนาวลูก
อยากกิน
กินเลยจิบจิบนิดเดียวพอลูก
เดี๋ยวมัน น่ากินจังเลย ดีกว่า อุ้ยอันนี้ชนปาก อร่อย อร่อย
อะไร
ไม่ขมเลยไม่เปรี้ยวอ่ะ เย้เย้เย้ อร่อยจังเลย
อันนาบอกว่ายังไม่เปรี้ยวนะครับเดี๋ยวเราจะใส่มะนาวเพิ่มลงไปนะครับเพื่อนๆนี่ ต่อไปตาอันดาค่ะ อันดาสัตว์ที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ลูก
กระต่าย
กระต่าย มีไหม มีไหม เจ๊ว่ามีไหม
มี
มีอันดามีไหมคะ
มี
มีเฉลยก็คือ
ไม่มี
มีครับนี่กระต่ายนี่รางวัลของอันดาอันดาจะได้แบงค์อะไรเนาะ
เย้ พี่น้อง
นี่อันดานี่คำว่าอะไรคะ
กระต่าย
นี่กระต่ายมีนะครับ
เย้
ต่อไปคืออันนาค่ะสัตว์ที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ มาค่ะคือตัวอะไรคะ
ไก่
ไก่ มีหรือไม่มี
มี
มีไหมครับ
มี
มีไหมทุกคน มีไหม
มี
อันดาว่ามีไหมคะ
มี
มี
สาธุ
คำตอบก็คือ
มี
มีไหม
มี
มีนะครับนี่เพื่อนๆนี่กอไก่ รางวัลของเจ้ก็คือนี่
ไหนขอดูอักษรหน่อย
ให้เพื่อนๆดูด้วยลูกกอไก่เย
เราได้หนึ่ง่ตัวแล้วก็จะติดไว้ที่เสื้อตัวที่เราได้
เย่
แล้วต่อไปว่ากบเราก็ติดคำว่ากบไว้ที่เสื้อ
ต่อ ไปเป็นอันดานะครับอันดาสัตว์ที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ครับ
กอไก่เหรอ
ใช่
กระรอก
กระรอกมีไหม <laughs> เจ๊ว่ามีไหมกระรอกมีไหมลูก
ไม่น่ามี
ไม่น่ามี
น่ามี
เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีไหมนะ ดูนะมีไหมครับ นี่รางวัลของอันดา นี่กระรอก
ลูกสัตว์เลยเหรอเนี่ย
นี่กระรอกนะครับทุกคน นี่กระรอก ต่อไป อันนาคะ สัตว์ที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ค่ะมีตัวอะไรคะ เออลูกยังเหลืออยู่7ตัวลูก
เจ็ดตัว
ใช่เหลือเยอะมากเลยลูกค่อยๆคิดค่ะ
จริง
ตัวอะไรคะ
นี่
เดี๋ยวกอไก่ลูกขึ้นต้นด้วยกอไก่เยอะมากเลยลูกที่อยู่ในสวนสัตว์อ่ะ
อ๋อนี่อยู่ในสวนสัตว์
ใช่ตัวอะไรลูกถ้าถอยหลังแล้วนะ ห้า
ลากต้นไม้
อะไรต้น
ลากต้นไม้
อะไรต้นไม้ไม่ใช่สัตว์ลูกสัตว์ที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ลูกเยอะมากเลยลูก ที่เราไปดูมาที่เราชอบให้อาหารน่ะ นับไปหลังนะห้า ช้างไม่ใช่ลูกกอไก่สี่ สามสองหนึ่ง
ไม่รู้ ตก
เจ๊ต้องกินน้ำมะนาวนะคะ ได้กินน้ำมะนาวเลยค่ะโดนลงโทษค่ะ
ของอันนาน่ะ วางเดี๋ยวนี้เลยนะ วางเดี๋ยวนี้ ดับตีดับตีดับดับตีดับ ดับตีดับตีดับดับตีเย้เย้ เดี๋ยวฉันกินบ้างนะจ๊ะ เอ๊ะ
<laughs> เปรี้ยวไหมลูก
ขมเรื่อง
ผมด้วย <laughs> เอาให้เป็นตาอันดานะครับอันดา
นก
ขึ้นต้นด้วยกอไก่ลูกแต่ที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่กอไก่นะนกเป็นกอไก่ข้างหลังใช่ไหมคะ กอไก่ไม่ได้ขึ้นต้นหรอกขึ้นต้นด้วยกอไก่ลูก
ต้องขึ้น กา
ใช่ กา กามีไหม กามีไหมที่ว่ากามีไหมคะ ไม่มีนะทุกคนได้กินน้ำมะนาวนะ อาดากินน้ำมะนาวค่ะ <laughs> เปรี้ยวไหมคะ
เยี่ยม
เปรี้ยว ต่อไปตาอันนานะคะอันนาสัตว์ที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ลูก
กาไก่อีกและกอ
ไก่ไปแล้วลูกเอาคำใบ้ไหมคะ
ไก่
ป้าเอาใบ้ให้ง่ายๆนะ เป็นสัตว์ที่อยู่ในฟาร์ม แล้วที่มีขนฟูๆแล้วเราชอบให้อาหารนะลูกเวลาเราไป
ขนฟูฟู
เราชอบให้อาหารตลอดอ่ะตัวอะไรลูก
ฟู
อันน่ะ
แกะ
แกะ แกะเป็นคำตอบที่ มีไหม
มี
อันดาว่ามีไหมคะ
มี
มีจริงๆดูว่าได้รางวัลเท่าไหร่เจ๊อยากได้รางวัลแบงค์อะไรคะ
แบงค์พัน
แบงค์พันหรือเปล่า เจ๊ได้นี่แกะนี่ค่ะ นี่ค่ะแกะ
แต่นี่
โอ้
เอาเงินมา เย้ เย้
<laughs> ต่อไปอันดาค่ะสัตว์ที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ค่ะ
ชี้ ไม่บอกแล้วเร็ว
ได้ไหมเอาคำใบ้ไหมคะ
แล้วบูบูแล้วเดี๋ยวบูบู
สัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์ ที่ไม่ดุ แล้วก็อยู่กันเป็นฝูงแล้วก็มีเขาสองข้าง
และ มีเขาสองข้าง
ใช่มีเขาสองข้าง
มีเขาสอง
ใช่
ก็ต้องเป็น
มีเขาสองข้างลูก <laughs> ตัวอะไรคะกอไก่
ก
กอไก่
วางกับ
ตัวอะไรนะคะ
กระบือ
กระบือ กระบือมีไหม
มี
มีเขาสองข้างจริงๆนะเพื่อนๆทุกคน กระบือ อยู่ในสวนสัตว์แล้วก็ไม่ดุ ถูกต้องทุกอย่างกระบือ
เธอบ้าง
กระบือมีไหม กระบือ อย่ามือ
ไม่หยุดอ่ะ
ไม่มีนะลูกไม่มีค่ะกินน้ำมะนาวแล้วลูกใกล้เคียงลูกเกือบถูกแล้วลูก
มาเดี๋ยวเราจะบีบมะนาวลงไปหลายๆเม็ดเลย
อ่ะ อันนาจะบีบมะนาวให้อันดาด้วยนะคะ อัน
พอแล้ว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 ไม่กินเลย
อันดากินน้ำมะนาวนะทุกคน อันนาแอบไปใส่ด้วยนะ
แอะ
นะอันดากินน้ำมะนาวลูก
อย่ามาไหวพี่หญิง อุ้ย
ไม่เป็นไรลูกอ่ะ กินเลยค่ะ
อุ้ยมะนาวเตะ
หวานเจี๊ยบ
อะไรอยู่ใต้เท้าฉัน อะไรอยู่ใต้เท้าฉัน
ต่อไป อันนาค่ะสัตว์ที่ขึ้นต้นด้วยกอคำใบ้ก็คือเป็นสัตว์ที่มีหลายขาเดินกับพื้นเยอะแยะเลยมีเป็นขาเยอะมากเลยลูกที่เป็นตัวคล้ายๆหนอนนะลูก
ต้องการคำใบ้
ตัวอะไรลูกคล้ายๆหนอนน่ะที่มีขาเยอะๆ
กิ้งกือ
กิ้งกือ เพื่อนๆว่ามีไหมทุกคน อันดาว่ามีไหมคะ
มี
มีเจ๊ว่ามีไหม
ไม่
มีใช่ไหมสัตว์ที่มีหลายขาใช่ไหมเดินกับพื้นใช่ไหม
ก็น่าเลยใช่
ใช่ทุกคนนี่กิ้งกือ
แบงค์พัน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 
นี่แบงค์อะไรเจ๊ได้แบงค์อะไรคะ
แบงค์พัน
อ๋อยังไม่ได้เลยใช่ไหม
น้องมีสองใบ
เจ๊ นี
เจ๊ก็มีเยอะกว่านั้น
่ เจ๊ได้แบงค์อะไรคะ
พัน 100 500
เจ๊ เพื่อนๆดูที่ลูกแบงค์อะไรคะ เจ๊ได้แบงค์อะไรคะแบงค์พัน
แบงค์เทา
เย้ ไปตาดานะคะอันดาได้ไหมลูกสัตว์ที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ ป๊าป๊าจะเอาคำใบ้ไหมคะ
เอา
เอาไหมลูก
ไหม
เอาสัตว์นี้เป็นเขาเรียกว่าเวลาเรากินร้านอาหารอ่ะ
ทีนี้หมอน
เขาจะเรียกว่าซีฟู้ด เป็นสัตว์ในน้ำอยู่ในน้ำอ่ะ แล้วเขาชอบเอาไปเผาอ่ะ แล้วก็เขาทำต้มยำด้วย
ชอบ
ที่ต้องแกะเปลือกอ่ะ
แกะเปลือก
ใช่เวลาเราจะทานเราต้องแกะเปลือกกันลูก
แกะ
อย่างไรครับที่ตัวงอๆอย่างเงี้ย ที่ตัวงอๆอย่างเงี้ยสีส้มๆมาลูก
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น
เคยเห็นไหมลูก
ไม่เห็นไม่เห็น
ที่อยู่ในน้ำมาลูก
กุ้ง
กุ้ง กุ้งมีไหม กุ้งมีไหมคะ อันดาว่ามีไหมคะ อันดาว่ามีไหมคะ
เอากิ้งกือแบบ
เพื่อนๆมีไหมทุกคนมีไหมครับ กุ้งเป็นคำตอบที่มีนะครับนี่กุ้ง อันดาได้แบงค์แล้วนะลูกนี่กุ้ง
แบงค์
นี่อันนี้
ไม่คอ
กุ้ง กุ้ง แล้วต่อไปอันนา สัตว์ที่ขึ้นต้นด้วยก.ไก่ลูกได้ไหมคะคิดออกไหม
อันนาเหมือนจะรู้คิดออกนะ
คิดเองก็ได้ลูกอ่ะ
กว้าง
กวาง กวางเหมือนคำใบ้ครั้งที่แล้วนะครับที่เป็นของอันดาที่อันดาตอบว่ากระบือ กันเป็นฝูงแล้วก็มีเขาสองข้างลูก
และ มีเขาสองข้าง
ใช่มีเขาสองข้าง
มีกระบือ
กระบือ <laughs> แต่เจ๊ตอบกวางใช่ไหมลูกที่มีเขาใช่ไหมอยู่ในสวนสัตว์ใช่ไหมลูก กวางเป็นคำตอบที่
ถูกต้อง
ถูกต้องนะครับ อาจจะอยากได้แบงค์อะไรลูก
แบงค์พัน
แบงค์พัน
แบงค์พัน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 ่
<laughs> นี กวาง
ค่ะเงิน
ขอบคุณยังไงคะ
มันก็อย่างนี้
<laughs> ไปตาอันดานะคะ อันดาคิดออกไหมลูกก.ไก่มีไหมคะ มีไหมลูกคิดออกไหมคะ ไม่ออกคำใบ้ไหมคะ คำใบ้ คำใบ้ก็คือสัตว์ตัวนี้ลูกอันดาเขาจะชอบขึ้นตามกิ่งไม้ใบไม้เงี้ย แล้วเขาก็จะเปลี่ยนสีได้เปลี่ยนสีตาม ต้นไม้ลูกหรือใบไม้ลูก
กิ้งก่า
กิ้งก่า กิ้งก่าเป็นคำตอบที่ถูกไหมลูก
ถูก เพราะว่ามันเปลี่ยนสีได้ก็ต้องเหมือนคล้ายๆกิ้งก่าไง
ถูกไหมคะ ใช่ไหม ใช่ถูกต้องค่ะ ได้แบงค์อะไรคะ
อยากได้แบงค์พัน
แบงค์พัน
แบงค์พันแบงค์พันแบงค์พัน
นี่รางวัลของอันดาก็คือ นี่กิ้งก่า นี่ทุกคน กิ้งก่า อันนั้นเพื่อนดูลูก
ได้แบงค์
แบงค์อะไรคะ
ร้อย
แบงค์ร้อย
คุณ เย่
ต่อไป เป็นอันนานะคะอันนา
อะไรหรอ
คิดออกไหมคะว่าเป็นตัวอะไรลูก
คำใบ้ต้องมาคำใบ้ต้องมา
คำใบ้ต้องมานะคะ ทุกคน
200
คำใบ้ต้องมานะ
แม่เองมา
แต่ตัวนี้ คล้ายๆกระบือลูกคล้ายๆกระบือนะอันนาคิดออกไหมกระบือเป็นตัวไง
กระบือมันเป็นตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ใช่ไหม
กระบือก็คือควายนั่น
ใช่ไหมก็คือควายใช่ไหมลูกเป็นตัวใหญ่แล้วก็มีเขาเหมือนกันใช่ไหมตัวเนี้ยก็เป็นตัวใหญ่เหมือนกันลูกมีเขาเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ย ชอบวิ่งชนนะลูกเจ๊ชอบวิ่งชนชอบวิ่งชนอ่ะแล้วก็สมมุติคนเอาผ้าแดงๆมาฮะแล้วมันก็ชอบวิ่งผ่านผ้าแดงๆอ่ะ
กระสือ
ก
กระสือ
ระสือ เป็นมาถูกไหมกระสือไม่มีนะเจ๊อันนาคะกินน้ำมะนาวค่ะ
เอา อีกลูกนึง มันเหมือนแรงเลย ไม่เอาจี
โอเคต่อไปตาดานะคะดาวิ่งชนลูกมีเขา อยู่ในสวนสัตว์มีเขาว่าพุ่งชนนะลูกชอบพุ่งชนนะลูก กะอะไรคะ
กระทง
กระทงวิ่งชอบชนคนด้วย ชอบชนคนด้วยใช่สัตว์ไหมลูก
ไม่น่าใช่หรือเปล่า
ผิดนะลูกกินน้ำมะนาวค่ะ ดากินน้ำมะนาวค่ะ
ไม่อะไรไม่มะนาวไม่
อานาทำน้ำมะนาวให้ไหมลูก
กินให้หมดนะกินไปเร็วๆ หยุดนะ
หยุดก่อนหยุดก่อนนะให้น้องกินหน่อยลูก ยังไงลูก โอเคนะคะคำใบ้นะคะ กะเหมือนน้องเลยลูกคำเนี้ย คล้ายๆกับบืออ่ะแต่ว่าวิ่งชนคนนะลูกที่เขาแสดงโชว์ที่มีผ้าแดงๆอ่ะลูกผ้าแดงๆแล้วตัวเนี้ยสัตว์ตัวเนี้ยก็จะไปวิ่งชนนะลูกที่เขาแหลมๆอ่ะ
คิงคอง
กิงคอง
ลิงคิงคอง
ให้โอกาสอีกครั้งครับกิงคองไม่มีนะลูกเป็นก.ไก่ลูกขึ้นต้นด้วยก.ไก่ลูก กระทิง กระทิงนะลูกตอบว่าอะไรนะนะ คำตอบก็คือ มีนะครับอยากได้แบงค์อะไรคะ
แบงค์พัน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 
แบงค์พัน ได้เลย นี่ก็คือแบงค์ นี่แบงค์อะไรคะ
ม่วง
ม่วง
แบงค์
คำลูกคำนี้ให้ตอบพร้อมกันนะคะลูกข้อสุดท้าย คำใบ้ก็คือ สัตว์ตัวเนี้ย ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยลูกแต่ว่าเราจะ ได้ยินในนิยายหรือว่าการ์ตูนนะลูก สัตว์ตัวเนี้ย จะอยู่กับซันตาคลอส ที่เขาลอยบนฟ้าได้อะแล้วซันตาคลอสก็
และ กวางเรนเดียร์กวางเรนเดียร์
กวางเรนเดียร์ใครตอบกันคะ
อันดา
อันดาตอบก่อนถูกต้อง นะลูกนี่
ของ
ของรางวัลก็คือแบงค์อะไรคะอยากได้แบงค์อะไรคะ
เท่า เท่า
เท้า
เท่าปี
นี่ทุกคนนี่หมดแล้วท้ายลูก
หมดแล้ว เย้ ไปนอนก่อนนะฝากกดติดตามให้บ้างแล้วด้วยนะบ๊ายบาย